รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เนี่ยบางคู่ก็ต้องแบบว่าอยู่ห่างไกลกันหรือมีการเก็บตรงเก็บตัว เพราะฉะนั้นการรักกันแบบระยะทางไกล โดยเฉพาะเรื่องของเซ็กโฟนก็เป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามีคุณผู้ชมของเราค่ะถามมาว่าถ้าหากเริ่มรู้สึกแล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความต้องการในรูปแบบแปลกๆมากเกินไป ผิดปกติมากเกินไป อันนี้เราจะปฏิเสธยังไงไม่ให้กระทบความสัมพันธ์เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว รักระยะทางไกลอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีวิธีปฏิเสธเก๋ๆได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวมาถามคุณหมอกันนะคะ
อ่ะส่วนอีกคู่หนึ่งก็น่าสนใจครับ รักวัยทองมันเริ่มจะจืดจาง จะกลับมาให้มันกลมกลมได้ยังไงชูรักชูรสมีคำตอบแน่นอนวันนี้ Stay tuned
ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เน้นคำถามจากหนุ่มๆก่อนนะคะ มีทั้งเรื่องการคุมกำเนิด เรื่องความรัก และเรื่องไม่ลับเกี่ยวกับน้องชายนายจุ๊จูมาฝากกันด้วยค่ะ
น้องชายของเราจะสิ้นสุดการเติบโตตอนอายุกี่ปีเหรอครับ
ช่วยตัวเองทุกวันนะฮะน้ำมันจะหมดไหมครับผม
อ่าโอเค
น้องชายของเราจะสิ้นสุดการเติบโตตอนอายุกี่ปีเหรอครับ
ไอ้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 เรื่องนี้มันมีครับมันมีเรื่องสนุกมากเพราะว่าพอตอนอายุมากมากขึ้นพวกเด็กสาวๆเคยได้ยินไหมเขาต้องไปทำรีแพร์กันเคยได้ยินไหมมาถึงก็มาบอกเลยเนี่ยสามีหาว่าของดิฉันเนี่ยหลวมเกินไปใหญ่เกินไปอะไรต่างๆเกินไป นะครับเขาหาโน้นหานี้ ดิฉันก็ไม่เคยคลอดลูกผ่าก็ผ่าท้องคลอดไอ้ของตรงนั้นเขาก็ใช้อยู่คนเดียวก็ไม่เคยเอาของคนอื่นมาขยายเลย แต่พอถึงตอนนี้ผู้ชายหาว่าเขาหลวมแปลว่าของเขาใหญ่ขึ้นและของผู้ชายเล็กลง
Oh my god.
ของผู้ชายเล็กลงแต่ว่าผู้หญิงไม่ผู้ชายไม่ใครกล้าพูดคุณหมอช่วยทำของภรรยาให้กระชับหน่อยของผมเหี่ยวแล้ว ไม่มีบอกรับผิดชอบแต่พูดแต่ปากแค่เดินไปว่าเมียเนี่ยแม่หลวมหลวมหลวมคิดว่าของตัวใหญ่โตเอ้ยตัวเล็กจิ๋ว อ่ะ เราก็มามองต่อว่า แล้วการเจริญเติบโตอวัยวะผู้ชายเนี่ยมันเริ่มเจริญตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องแรกมันเริ่มเจริญเมื่อมีฮอร์โมนเพศชายมีฮอร์โมนเพศชายเมื่อไหร่ ก็เริ่มฝันเปียกเนี่ยแหละเธอ นะ พออายุประมาณสักสิบสาม สิบสี่ผู้ชายจะเริ่มมีฮอร์โมนเพศชายก็ตึ๊ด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 มันจะสูงสุดตอนอายุยี่สิบห้าปี หลังจากนั้นฮอร์โมนเพศชายจะเริ่มลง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  สรุปว่ามันจะโตถึงอายุเท่าไหร่ โตถึงอายุยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะน้องๆจำไว้มันต้องทำให้ของเราโตเต็มที่ใช่เปล่า ปัญหาคือไอ้หนุ่มไทยกับไอ้หนุ่มเกาหลีทำอะไรอยู่นี้เต้นด็อกแดกด็อกแดกทั้งวันเลยไม่ทำลิงอะไรเลยเล่นของเล็กทั้งนั้น กลางหลับกลางคืนไม่นอนใช่ไหมนักเกตวะเพศชายจะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับฮอร์โมนฮอร์โมนสร้างตอนกลางคืนขณะนอนหลับสนิทในความมืดมันจะเริ่มสร้างตอนเที่ยงคืนใครไม่นอนตอนสี่ทุ่มมันก็ไม่สร้างนี่ดูตัวเองได้ยังไง ผมอยากจะให้มีน้องๆผู้ชายสักหลายๆคนมีใจกล้าน้องครับเช้าวันนี้น้องของท่านใครไม่ตื่นยกมือให้ดูครับ เออเองใช้ได้มีอีกไหม มีคนเดียวเหรอเช้านี้อวัยวะเพศของน้องผู้ชายคนไหนตื่นยกมือสิครับ เออเอาโอเคเอาวางลง ถ้าน้องมันตื่นทุกเช้าไปหนึ่งฮอร์โมนมันดีตอนเช้ามันซ้อมขยายตัวแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยตื่นมันเหี่ยวเหี่ยวพวกเธอรู้ใจกันเองนะขอให้เตรียมตัวเองเถอะว่ามันเริ่มหดแล้วได้ไหมไม่ได้เป็นกระบวนกระบวนการอะไรฮอร์โมนขึ้นมาก็ปึ้งฮอร์โมนไม่มาก็แฟบ
ถ้าเกิดเราชอบเพื่อนตัวเองอะค่ะแต่เราไม่กล้าบอกควรทำยังไงคะ
คำตอบก็คืออด ชอบเขา รักเขาไปบอกเขาเขาจะรู้ไหม รู้ไหม เวลารักใครชอบใครควรจะบอกเขาไหมควรจะบอกเขาแต่เวลาเราจะเกลียดใครโกรธใครเนี่ยน่ะไปบอกเขาดีไหม บอกเขาก็เกิดปัญหาใช่ไหมแต่เรามักจะเวลาโกรธลุยเลยไม่มีการเก็บยับยั้งชั่งใจเลยแต่เวลารักโอ้ยก็ระวังกันในกันนักกันหนาเพราะนั้นเปลี่ยนแนวคิดใหม่ยุคนี้ยุค สี่จี กำลังจะ ห้าจี แล้วรักใครชอบใครเดินไปบอกควรจะบอกเขาเขาไม่รักเราไม่ชอบเราอย่างน้อยเขาก็ยังประทับอยู่ในใจว่าครั้งหนึ่งมีเรามาบอกใช่ไหมครับ และถ้าเกิดเขาไปเจอใครซึ่งดีไม่เท่าเราเพราะตอนนั้นเขาประทับใจว่าเราไปบอกแล้วว่าเรารักชอบเขาเขาก็จะต้อง return กลับมาหาเรา เขาก็จะต้อง return กลับมาหาเรา รักใครชอบใครบอกไว้ก่อนครับอย่าเก็บเอาไว้ถึงรักผู้ชายคนรักผู้อะไรคนก็บอกได้
ช่วยตัวเองทุกวันนะครับน้ำมันจะหมดไหมครับผม
อ่าโอเค ช่วยทุกวันวันละกี่ครั้ง
วันละสามครับ
มันคงว่างมากไม่มีอะไรจะทำถ้าถ้าว่างมากเลยว่าสามครั้งอะ ทุกครั้งวิ่งเข้าห้องน้ำปุ๊บเสร็จใช่ป่ะ <laughs> มันถึงทันโอเคเขาพูดเขาก็ทำไม่ได้หรอกนะคือโดยปกติเนี่ยร่างกายมันจะมีการผลิตน้ำอสุจิมาต่อเวตลอดเวลาจนกระทั่งเก็บไว้ในถังเก็บ คนไหนที่ไม่ปล่อยมันออกเดี๋ยวพอถึงเวลากลางคืนนอนหลับไปมันก็จะบังคับให้ฝันเปียกที่ฝันเปียกแปลว่าร่างกายผลิตตัวอสุจิออกมาเยอะกว่าที่ใช้ส่วนคนที่ใช้เป็นประจำสม่ำเสมอมันก็จะส่งสัญญาณไปที่ลูกอัณฑะว่าฉันต้องการเยอะฉันต้องการเยอะต้องการเยอะ ลูกอัณฑะก็พยายามผลิตมาผลิตมาผลิตมา
ฉันต้องการเยอะฉันต้องการเยอะ
ต้องการเยอะ
ตัวท้าก็ยาวผลิตมาผลิตมาผลิต
มาจนกระทั่งมันผลิตไม่ไหวมันก็จะออกมาเป็นลม ผู้ชายยังสร้างฮอร์โมนตัวอสุจิไปจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเพียงแต่จะสร้างน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะจ๊ะ
คืออยากจะถามว่าทำไมผู้หญิงมักจะปากไม่ตรงกับใจแล้วก็ทำไมผู้หญิงบางทีจะแบบจะมีประเภทแบบชอบแกล้งผู้ชายที่แบบดูขี้อ้อนขี้อ้อนอะไรอย่างงี้ครับ
โอ้เหมือนตะกี้น้องคนนี้เขาบอกไปกินข้าวที่ไหนดีที่ไหนก็ได้เธอ ขับรถไปเจอร้านทำไมมาร้านนี้เอาก็เธอบอกที่ไหนก็ได้ พอเดินเข้าไปในร้านกินอะไรดีอะไรก็ได้เธอ ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้สั่งก๋วยเตี๋ยวมาทำไมฉันไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวอ้าวก็มึงบอกมึงจะกินอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงก็คือ เมื่อผู้หญิงบอกว่าไม่ แปลว่าอาจจะ ผู้หญิงบอกว่าอาจจะแปลว่าโอเค ผู้หญิงคนไหนบอกโอเคมันไม่ใช่ผู้หญิงแล้วโดยเฉพาะเรื่องนั้น เข้าใจไหมส่วนผู้ชายเวลาบอกว่าได้แปลว่าอาจจะ ผู้ชายบอกว่าอาจจะแปลว่าไม่เพราะไม่มีผู้ชายคนไหนพูดว่าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องถามว่าใครพูดไม่ตรงกับใจมันก็พอๆกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงแล้วว่าเพียงแต่เธอผู้ชายเธอก็ว่าผู้หญิงไอ้พวกผู้หญิงมันก็ว่าผู้ชายเข้าใจไหมจ๊ะ
Okay.
เหมือนที่เขาบอกผู้ชายผู้หญิงใครใครเจ้าชู้มากกว่ากันเขาทำงานวิจัยมาแล้ว ผู้ชายผู้หญิงใครเจ้าชู้มากกว่ากัน เท่ากันเพียงแต่ผู้หญิงมันทำอะไรแนบเนียนกว่าจับยาก เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก ส่วนผู้ชายมันโชงชาง ได้จับง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเวลาจับผู้ชายนอกใจง่ายกว่าจับผู้หญิงนอกใจจำไว้นะ
ห่วงคุมกำเนิดคืออะไรครับแล้วเอามันสามารถเอาอยู่ไหมฮะ
เอาอะไรอยู่
เอ่อ
ป้องกันการตั้งครรภ์เอาอยู่ระดับหนึ่งห่วงอนามัยตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า intrauterine นะ contraceptive device ก็คือลักษณะจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าแท่งพลาสติกงอๆเงี้ยนะซึ่งอยู่ภายในโพรงมดลูกได้แล้วก็พันลวดทองแดงเอาไว้ นะมันจะทำให้สภาพแวดล้อมภายในโพรงมดลูกไม่เหมาะสมที่จะเกิดการฝังตัวของตัวอ่อนการปฏิสนธิยังมีอยู่ตามปกตินะครับประสิทธิภาพก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเหมือนกันนี่มันมันมันผิดตรงไหนเวลาใส่เข้าไปเนี่ยบางทีร่างกายพยายามจะขับออกมันก็เลยมาอยู่ข้างนอก ถ้ามันอยู่ข้างบนงี้ก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นการใส่ถุงห่วงอนามัยจึงต้องไปตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆหกเดือนแต่เอาอยู่ไหมเอาอยู่ เอาอยู่ระดับหนึ่งอยากรู้ไหมวิธีการอะไรป้องกันการตั้งครรภ์ดีที่สุด ไม่ใช่ อยู่คนเดียวเสียวส่วนตัว
บางคนทำไมใส่ถุงยางแล้วยังท้อง
เป็นความรู้วิชาการดีมาก อ่ายาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยประสิทธิภาพเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถูกไหมครับจะไปยับยั้งการตกไข่ โดยเฉพาะถ้าเกิดกินเป็นนานๆเกินหกเดือนขึ้นไปตอนหลังๆไข่มันไม่ค่อยจะตกแล้วมันก็ยิ่งปลอดภัยสูงเข้าใจไหมฮะแต่ถุงยางอนามัยทุกครั้งความเสี่ยงเท่าเดิมหลักการสำคัญที่มันเกิดว่าใส่ถุงยางอนามัยแล้วยังท้องคือซื้อมาดูหรือเปล่ามันหมดอายุหรือยัง รั่ว อันที่สองซื้อจากร้านที่เก็บดีเปล่าร้านบ้านนะถุงยางอนามัยตักไว้หน้าร้านทุกวันทุกวันเจ๊งไหม รั่วซื้อถุงยางอนามัยดันใส่ไว้เก๊ะลิ้นชักหน้ารถ ร้อนไหม รั่วตอนจะไปก็ยังใส่กางเกงดูแล้วก็นั่งไถไปไถมาถลอกไหม รั่วสามตอนใส่ถูกต้องหรือเปล่า เวลาจะใส่เนี่ยหนึ่งต้องบีบกระเป๋าข้างบนก่อนแล้วคลุมให้ถูกข้างคลุมมาถึงโคนใช่ไหม ให้แน่ใจแล้วค่อยทำ เวลาใส่ถุงยางอนามัยใครควรใส่ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นหน้าที่ของใครคราวนี้ ผู้ชายจำไว้เลยนะอย่าให้ผู้หญิงใส่เพราะถ้าผู้หญิงใส่ทำไม รั่วถ้าผู้หญิงเขาล้างเล็บมาใหม่ๆเล็บมียาล้างเล็บหรือทายาทาเล็บมาใหม่ๆเนี่ยไอ้พวกนั้นโดนถุงยางอนามัยถุงยางอนามัยรั่วไหม รั่ว ไอ้ไอ้ที่ร้ายก็คือพวกไปใช้หญิงบริการให้เอาปากคาบแล้วแล้วคลุมให้อ่ะปากมันมีลิปสติกนะ ลิปสติกนี่โดนถุงยางอนามัย รั่วอ๋ออะไรหล่อลื่นดีเอาน้ำผมมาทารั่วแต่ถ้าเกิดอยากจะหล่อลื่นเพิ่มขึ้น เวลาซื้อเจลหล่อลื่นให้ซื้อเจลหล่อลื่นสูตรน้ำถุงยางอนามัยถ้าไม่โดนพวกนี้ก็ไม่รั่วเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้จึงต้องใส่ให้เป็นก็ไม่ท้องหรอก
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยในค่ำคืนนี้นะครับมาปรับจูนกันหน่อยสุขภาพและก็สุขเพศนะครับกับกูรูรักคนสวยของเราคุณหมอฟ้าแพทย์หญิงวันวิพุทธสรรประสิทธิ์วงศ์คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้คำถามแรกน่าเห็นใจครับคุณหมอ
อืม ค่ะ
คืออย่างนี้ครับปัญหาอยู่ที่ว่าผมอยู่กับภรรยาครับผมเนี่ยอายุห้าสิบห้าปีภรรยาสี่สิบเก้าปีแต่ว่าเธอบอกว่าหมดความต้องการทางเพศแล้ว
อืม
จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับให้มันลงตัวจะมีอะไรกันก็มีได้นะครับแต่ผมกลัวภรรยาเนี่ยต้องฝืนใจ กลัวเธอจะไม่มีความสุขครับ
อืม
จะแก้ที่ภรรยาได้ยังไงบ้างครับ สำหรับผมตอนนี้เนี่ย ขออาทิตย์ละครั้งก็พอแล้ว
อันดับแรกหมอว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เจอได้ในผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนค่ะ
อืม
ก็คือพอฮอร์โมนเขาเริ่มตกเนี่ยบางทีก็จะมีเรื่องอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนที่ทำให้ไม่สบายตัวด้วยหนึ่งอย่างที่สองฮอร์โมนที่ตกเนี่ยมีผลต่อความต้องการทางเพศอยู่แล้วความต้องการทางเพศก็จะลดได้
ครับ อืม
ก็จะมีเป็นบางส่วนที่ความต้องการทางเพศเยอะขึ้น แต่ว่าก็เจอได้ไม่มากส่วนใหญ่ก็จะลดลง
ค่ะ
เพราะว่าช่องคลอดก็จะแห้งทำให้ตอนมีกิจกรรมเนี่ยก็เกิดการเจ็บหรือว่า
อืม
เจ็บ
ไม่สบายตัวได้ง่าย ความสุขตอนการแสดงความรักทางร่างกายก็อาจจะลดลง ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความต้องการเนี่ยลดลงไปด้วย
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าความรู้สึกที่ไม่อยากเนี่ยมาจากประสบการณ์ที่ตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เช่นรู้สึกว่าช่องคลอดแห้งไม่กระชับเหมือนเดิม
ก็เจ็บนะคะ
พวกนี้แก้ไขได้ สมมติ
อืม
อืม
ถ้าช่องคลอดแห้งมันก็มีเป็นพวกสารหล่อลื่นที่
ค่ะ
ครับ
เราสามารถใช้ได้ ก็จะได้ไม่เจ็บ ก็จะได้ smooth ขึ้น
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาเรื่องช่องคลอดไม่กระชับเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ไปกระชับช่องคลอดได้โดยไม่ต้องผ่าตัด
อืม
หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ทำให้เหมือนกับซึมเศร้า
อืม
รู้สึกร้อนวูบวาบนอนไม่หลับ อารมณ์หงุดหงิดง่าย เหมือนที่คนไข้บางคนมาหาเนี่ย พวกนี้ก็ไปปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ได้เลย
ครับ
นะคะ ก็ตรวจระดับดูฮอร์โมนปุ๊บ ถ้าฮอร์โมนมันตกมากและอาการเป็นค่อนข้างเยอะแบบนี้ แล้วก็สามารถรักษาโดยการใช้ฮอร์โมนทดแทนได้ในช่วงสั้นๆ
อืม
ค่ะ
เพื่อให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การปรับฮอร์โมนเราสามารถจะปรับได้ถึงอายุสักเท่าไหร่คุณหมอ
ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็ความต้องการของคนไข้ด้วยค่ะพี่ภูมิ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราใช้ฮอร์โมนเนี่ยฮอร์โมนก็มีทั้งฮอร์โมนผู้ชายซึ่งบางทีเราเอ่อก็เชื่อว่าอาจจะไปช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศได้
อือฮึ
อืม
มีฮอร์โมนผู้หญิงที่
ครับ
ในวัยทองก็คือหมดไปเลยพอให้ฮอร์โมนผู้หญิงไปผิวพรรณก็จะชุ่มชื้นขึ้น
อือฮึ อืม
ช่องคลอดที่แห้งเนี่ยก็อ่ะ
ชุ่มชื้นขึ้น
กลับมาชุ่มชื้นขึ้น
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของก้อนเนื้อหรือพวกมะเร็งเต้านม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเหล่านี้ไว้ก่อนล่วงหน้าด้วย
อืม
ค่ะ
ก่อนจะรับการรักษา นอกจากนั้นคุณหมอก็อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่น เช่น มีประวัติโรคประจำตัวอะไรไหม มีเรื่องของประวัติในครอบครัวที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ครับ
อืม
เพราะเวลาเราใช้ยาอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงแหละ แต่ถ้าเป็นในช่วงระยะสั้นๆ มีการติดตามกับแพทย์อย่างต่อเนื่องก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ปลอดภัย ความน่ารักของคู่นี้คือคุณผู้ชายอ่ะใส่ใจคุณภรรยา
ใช่
แต่ว่าถามกันดูคุยกันดูว่า เอ้ย เราต้องการแบบอาทิตย์ละหนนะ ไหวไหม
อืม
ถ้าไม่ไหวเป็นเออเป็นเพราะอะไรเจ็บช่องคลอดหรอ หรือว่าอะไรคุยกันดู เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเขาไม่ได้โอเค เรื่องของการสอดใส่จริง ๆ ก็มีอีกตั้งหลายวิธีใช่ที่จะช่วยให้คุณผู้ชายเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อบรรลุหรือว่าสำเร็จเป้าหมายได้นะคะ
มีตัวเลือก อืม
อีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook สวัสดีค่ะคุณหมอตอนนี้มีปัญหาเรื่องแฟนให้ช่วยเซ็กส์โฟนค่ะคือแฟนนี่อยู่ทางใต้ตัวเราอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
อืม
โควิดทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันเราคุยกันทางโทรศัพท์ทุกวันค่ะแฟนเองก็มีความต้องการทางเพศนะคะแรกๆก็ดีค่ะไม่ได้มีอะไรก็คือแบบพูดคุยว่าวิวกันนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นแฟนก็ชวนเซ็กโฟนเราโอเคค่ะแต่มาช่วงสองเดือนหลังนี้แฟนจะให้วิดีโอคอลแล้วมีเซ็กส์กันนะคะเรารู้สึกไม่โอเคเพราะว่าดูแปลกๆค่ะคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่า อืมไม่ค่อยปลอดภัยเลยยังไม่ยอมสักทีนะคะ ในใจกลัวเขาจะนอกใจค่ะ แต่ก็ไม่โอเคจริงๆค่ะ เราทำถูกไหมคะ รักเหมือนเดิมแต่ไม่อยากเริ่มเซ็กส์รูปแบบใหม่ที่เราไม่ชอบ จะทำยังไงดีคะ แฟนก็ไม่ได้บังคับ แต่ชวนวิดีโอคอลตลอดค่ะ ตอนนี้อายุ สามสิบ ปีทั้งคู่นะคะ คบกันมา สาม ปีแล้วค่ะ
มันอันตรายตรงที่ว่าในในปัจจุบันเช่นบางที่เวลาเราไปตามที่สาธารณะเช่นไปตามห้างเขาก็จะมีให้ log in Wi-Fi Public ใช่ไหมคะ
ครับ
พวกเนี้ย
อันตราย
security ต่ำมาก
อืม
อันตรายมาก
อืม
คือ once you log in ของตัว Public Wi-Fi เขาอาจจะแอบดึงข้อมูลอยู่ไปเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
อืม
ทั้นจริงๆ คืออะไรก็ตามที่มันอยู่ในแพลตฟอร์มที่มันอยู่บนคลื่นในอากาศเนี่ยความมั่นคงมันค่อนข้างน้อยอันนี้เราเราต้องยอมรับตรงๆก่อนว่าปัจจุบันระบบมันเป็นแบบนี้
อืม ครับ
อืม
มันไม่มีอะไรที่มัน secure ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องอันเนี้ย ต้องบอกว่าแล้วแต่คู่
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราถือว่าการมี sex phone มันก็เป็นอีกเอ่อช่องทางหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาเรียกว่ารู้สึกกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาขึ้นได้
อืม
อย่างของที่ต่างประเทศเขาก็จะมีเป็นแบบ topic เอาไว้คุยกันเลยว่ามี sex phone ยังไงให้แบบมัน success
ครับ
อืม
แต่ key อันนึงเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เขาต้องการจะทำอะไรสักอย่างที่เราไม่สบายใจ มันไม่ต่างจากการมีเพศสัมพันธ์หรือมีเซ็กส์อยู่ด้วยกันจริงๆ ก็เหมือนกันไม่ไม่ไม่ได้ต่าง
อืม
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจที่จะเปิดจอคือเป็นวิดีโอคอลก็แค่บอกเขาไปว่าเอออันนี้เราไม่สบายใจ
อืม
เพราะว่าการมี sex phone เนี่ยคือต้อง happy ทั้งคู่ก็ไม่ต่างจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วย
อืม
ใช่
กันจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราฝืนยอม อ่ะเช่นบอกว่าเขาแบบสมมติเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่เขาบอกอยากขอลองท่านี้แต่ท่านี้เราทำแล้วเราแบบไม่ joy เรา
ไม่สไม่
อืม
ก็ยอมให้เขาทำไป
สบายใจ
สุดท้ายแล้วก็เหมือนเรากำลังเก็บกดยอมทำอะไรที่เราไม่ happy อยู่ฝ่ายเดียวสุดท้ายอาจจะไม่ใช่เขาทิ้งน้องเราแต่เป็นน้องจะทิ้งเขาเพราะว่าทนไม่
ค่ะ
อืม
ได้ ซึ่ง key เลยของการมีชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จอันนึงมันต้อง happy ทั้งคู่โดยเฉพาะในเรื่องของเซ็กส์หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี่ว่าถ้าไม่สบายใจก็บอกเขาไปตรงๆว่าไม่สบายใจ
อืม
เราคบกันมานานขนาดนี้น้องก็น่าจะรู้จักนิสัยเขาดีกว่าพี่หมออยู่แล้ว
อืม
คนเราคงไม่ได้เลิกคบกันเพียงแค่ว่าไม่ได้วิดีโอคอลหรอก
ครับ
อ๋อ
หรือว่าเผื่อพี่เขาแบบแค่อยากจะให้เราเห็นอะไรเงี้ยก็แกก็แก้ผ้าคอมาคนเดียวเลยแล้วฉัน
ก็เออ เราเรา
อา
ขอฉัน
ถูกถูกก็แบบอยากจะโชว์ของตัวเองก็ส่ง
ฉันปิดจอของฉัน
เออ
อื
มาเลยแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราไม่
ม
comfortable ที่จะส่งภาพเราไปให้ก็
อา
เป็นอย่างนั้นก็ได
ไม่เป็นไรอยากส่งก็ส่งมาเลยถูกไหมพี่เออ
้ ใช่พี่ส่งมาเลยเดี๋ยวหนูดูแล้วหนูก็แบบมี enjoy เห็นพี่อะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราก็บอกไปว่าแบบเออเราเห็น
อ
ของหนูไม่
แล้วยังไงก็
าอ
เอ่อของหนู
ได้ใช่
า
ของหนูไม่ไม่ได้สะดวกจะส่งนะคะ
ค่ะ
อืม
เซ็กโฟนกับเซ็กมันก็คือเซ็กเหมือนกันมันอยู่ในพื้นฐานของความสบายใจของคนทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
ค่ะ
เซ็กจริงๆหรือว่าผ่านทาง virtual reality ก็ตาม
อื ม
เพราะฉะนั้นคุยกันเลยนะคะ
ครับผม
อีกหนึ่งคำถามทาง Facebook นะคะ เรื่องของก้อนที่เต้านมค่ะคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นผู้หญิงนะคะ อายุ สามสิบสอง ปี มีลูกหนึ่งคนแล้วค่ะ ตอนนี้กินยาคุมมาได้สามปีค่ะ
อืม
ล่าสุดคลำเจอก้อนที่เต้านมฝั่งซ้าย
อืม
เจอสองก้อนเลยค่ะคุณหมอ มันจะกลายเป็นเนื้อร้ายไหมคะ คุณยายของดิฉันเป็นมะเร็งเต้านม แล้วดิฉันจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนอื่นด้วยไหมคะ ต้องทำยังไงดี ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง กลัว รู้สึกกลัวค่ะ
อันดับแรกเลยเนี่ยต้องยอมรับว่าคนที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมย่อมมีความเสี่ยง
ครับ
โรคมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่ประวัติในครอบครัวไม่เคยมีญาติผู้หญิงคนไหนเป็นมะเร็งเต้านมเลยอยู่แล้วอันดับสองก็มีเรื่องของการใช้ฮอร์โมนก็คือเรื่องยาคุมกำเนิดแต่จริงๆยาคุมกำเนิดเนี่ยตาม
ค่ะ อืม
paper ที่เขาบอกมาก็ใช้ได้ค่อนข้างปลอดภัยสิบปีเลยนะคะ
อืม
อืม
สามปีก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนแต่ถือว่าเราได้รับฮอร์โมนจากข้างนอกเข้ามากระตุ้นอย่างที่สามก็คือข้อดีก็คือน้องตรวจเต้านมแต่การตรวจเต้านมที่ถูกต้องเนี่ยเราแนะนำวันที่เจ็ดหลังจากมีประจำเดือนมา
ครับ
อืม
ประจำเดือนวันแรกคือวันที่หนึ่งนับไปเจ็ดวันก็คือตรวจเดือนนึงตรวจหนนึงก็พอไม่ต้องตรวจทุกวัน
ค่ะ
วิธีตรวจสำหรับคุณผู้หญิงทางบ้านเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสมมติเราอยากตรวจข้างซ้ายก็ให้เอาแขนข้างซ้ายขึ้น
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ยืนชิดๆแบบนี้นะพี่บุ๊ค
ยก ยกมือเลยได้ไหมคะ
เนี่ย ยกมันก็จะเกร็งเลย
สูงไป
อาจจะนอนตะแคงได้เอามือไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงแบบไว้เป็นที่พักศีรษะได้แล้วก็เอามือฝั่งตรงข้ามอ่ะค่อยๆใช้ตรงปลายนิ้วสามนิ้วค่อยๆแตะจากตรงรอบบริเวณหัวนมเนี่ยวนออกเป็นลักษณะก้นหอยไปทั่วๆถ้าเราเจอก้อนสมมติเจอสองก้อนแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลา
อืม ค่ะ อา
Google หรือว่าคิดไปเองไปหาคุณหมอตรวจได้เลยเพราะจริงๆในเต้านมไม่ควรจะมีก้อนที่ผิดปกตินะคะ
อืม ครับ
อืม
อืมครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คุณผู้หญิงตรวจได้แบบเดือนหนึ่งหนหนึ่งเขาจะบอกว่าให้ยืนหน้ากระจกแล้วก็อาจจะยกมือสองข้างขึ้นแล้วก็ดูว่าขนาดหน้าอกเราเนี่ยลานนมหัวนมเท่ากันไหมหน้าอกสองข้างเนี่ยไซส์ต่างกันได้บ้างแต่มันไม่ควรจะแบบ
อา อืม ค่ะ
แตกต่างกันมาก
คนละครับถ้าเกิดว่ามันโหไซส์มันต่างกันมากอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นหรือ
อืม
อืม
ว่าขนาดของหัวนมตำแหน่งหัวนมข้างหนึ่งมันดูลังขึ้นข้างบนข้างหนึ่งมันตกข้างล่างอันนี้จะมีความผิดปกติแหละก็ต้องรีบไปหาหมอคุณหมอที่มีประสบการณ์ในการตรวจเนี่ยเขาจะบอกได้ว่าลักษณะก้อนมันน่าจะอันตรายไหมไปตรวจแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์ดูหรือแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีในการเอาเข็มไปเจาะดูว่าลักษณะของเนื้อในก้อนเนี่ยมันอันตรายไหมจะได้วางแผนการรักษาที่ถูกต้องเพราะว่าก้อนเนื้อในเต้านมเนี่ยมีได้หลายอย่างค่ะพี่โน้ตมีตั้งแต่ที่เขาเรียกว่าเป็นพังผืด
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาตามก้อนเต้านมบางทีเป็นแค่ถุงน้ำปกติก็ได้
อืม
หรือว่าแย่ที่สุดก็คือเป็นเนื้อที่ไม่น่ารักก็ได้
อืม
แต่ยิ่งไปหาคุณหมอเร็ววินิจฉัยได้เร็วก็รักษาหายได้เร็วเช่นกัน
โอเคชัดเจนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณกูรูรักคนสวยคนเก่งของเรานะครับแพทย์หญิงวันพิพุทธสรรประสิทธิ์วงศ์คุณหมอฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลาของชูรักชูรสแล้วล่ะค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดี
สวัสดีภูมิแล้วก็พี่โน้ตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Good night สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร